กูทำเองก็ได้ นี่นี่มันโหมดง่ายก็ไม่กลัวหรอกอันนั้นโหมดยาก
อัพหนึ่งอันแล้วก็มีที่มันเป็นแบบยกสูงต้องยกสูงด้วยต้องยกสูงด้วยองค์ประกอบของบ้านต้องยกสูงแล้วมีประตูแบบเป็นปิดทึบอะ
ยกไงวะ เอ้า
เออเออยังไงยังไงอย่างนั้นแหละก็อย่างนั้นแหละเพื่อนเอ้ย
ต่อโค้งได้ปะ
เอาแล้วมึงทำขวานมันทำเหี้ยอะไร
ในอันนั้นมึงวะเออ
อะไรวะเนี่ยประตูประตู
นี่ประตูนี่ไงประตู
นี่กูใส่กูใส่
เดี๋ยวมึงเอาฐานไม้มาจากไหนบอกกูที คือวางไงวะไปดูที่เฟรม
มันก็วางงี้แหละมันต้องมีข้างบนมันต้องมีข้างบนด้วยโก้
ก็นี่ข้างบนไอ้เหี้ยเอาวางสองชั้นไว้
เนี่ยมัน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 เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันมันเตี้ยลงอะมันแบบไม่ตรงกลางอะ
นี่ไงก็กดลงยังไง
เติงไอ้เหี้ยเนี่ย
เลยไอ้เหี้ย เฮ้ยสามารถวางได้ปะ เฮ้ย ซอมบี้ เป็นแม่มึงยังวะ เฮ้ยดูนะดูนะ
โอเคครับ
เฮ้ย
เฮ้ยโอเคสวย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  เก่งว่ะ กูงงว่าคลิกซ้ายคลิกขวาอะไรไหนวางวางก็วางได้บางครั้งงง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว เฮ้ย มึงรับปะ
<laughs> เชโก้ไม่ไหวจริงโก้
เฮ้ยมึงเห็นด้านซ้ายปะด้านซ้ายเฮ้ย ลาวาบ่
ประตูมิติโก้ประตูมิติประตูมิติระบายเป็นแบบนี้ประตูมิติ
รู้ได้ไง
ก็เป็นประตูมิติไงระบายบ้านเมืองอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนน้ำเลยเหมือนน้ำไหมไม่เหมือน
ถ้าลงไปแล้วกูตายนะไอ้เหี้ย
เป็นประตูมิติมันจะบาไปหาอีกโลกหนึ่งดูมาโลกไอ้เหี้ยดวงตา ไอ้อะชิเมน โอ้ชิ อุ้ยเชี่ยสายลุงสายลุงสายลุง
เป็นไงเป็นไงโอ้ดูดู โอ้ ยิงขึ้นฟ้าดิ
โอ้ ลายชาโก้ โอ้ย